ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกคนเอาชีวิตรอดในเกมเกม Minecraft นะครับ อืม กูจะพูดเกมสองเกมทำเชี่ยอะไรเนี่ย เอาละ ถึงเวลาแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมไดรุมะ โอเค วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ เกมที่แม่งใครๆก็อยากเล่น อันนี้รู้นะว่าอยากเล่นนะเออ โอเค ที่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงนี้ก็คือผมได้ลงหมด หมดพาราไซต์ไหมฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น น่าจะหลายวันแล้วแหละที่ผมเล่นไว้นะ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอเค ถือว่าเจอของดี นี่ฮะ นี่ก็เป็นบ้านผมนะ ไอ้เหี้ยยังตกแต่งไม่เสร็จเลยนะฮะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ มันคืออะไร ไอ้เหี้ย พาราไซต์แน่นอน เสียงจกเจ๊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 กไอ้สัสน่าจะเป็นเสียงคีย์บอร์ดกูแล้วแหละไอ้เวน <laughs> โอเค โอเคฮะ คือจะเล่นไป ไปไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ทำเหล็กมา เดี๋ยวเอามาทำอุปกรณ์เล็กน้อย มึงร้องไม่หยุดเลยเนี่ย มันเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย What the fuck อ่ะ ตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยจะของหายแน่นอน เก็บของแป๊บ โอเค เนื้อนี่สำคัญสัส อืม ร้องไม่หยุด มันร้องอยู่ใต้บ้านเนี่ย เพราะว่าผมสร้างบ้านแม่งไว้ข้างนั้นเจียนเนี่ย เนี่ย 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 อะไรวะ โอ้ยยัง ยัง ยังลืมอะ คิดดูแล้วกัน เนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละ ผมว่าน่าใช่ โอ้โห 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 สิ่งที่ผู้เริ่มเล่นใหม่น่าจะสนใจมากที่สุดก็อันนี้ครับ ไอรอน นี่ของดี โอเค เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวขอไปตัดไม้ก่อน แม่ง ถ้าเสียงคีย์บอร์ดแม่งดังไปก็ขอไปนะครับ เหี้ย นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราเดินตัดไม้กันดีกว่าทุกคน มันจะมานั่นสิ โอ้ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนละกัน มีตัวอะไรมาหน้า ไม่พร้อมเด้อ อีพิกชีวิตเปลี่ยน ยังไงในอนาคตอาจจะสร้างอาณาจักรแถวนั้นนะ โอ้ข้างหน้า โอ้ข้างหน้ามันเป็นอะไรกัน มันคืออะไรกัน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับท่านผู้ชม เอ้ย ตัดไม้แล้วก็ตัดไม้ แม่ ก็ตัดไม้ไปสักพัก ก็ได้ยินเสียงไก่ นั่นไง เห็นไก่แล้ว ว่าไง
กลัวอะไร
วัยรุ่น
เดี๋ยวกูต่อยปากเตะเลยสัตว์
แม่ยืนสง่างาม ร้องอยู่ได้ มัน ไอ้นั่นเขาเรียกอะไรนะ ถลอกหนัง ไอ้ถลอกหนังว่าไอ้เอาเปลือกไม้ออกได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพไอ้ประมาณเนี้ย แต่แต่แต่มันไม่ใช่อย่างเงี้ย ไม่ใช่ กลับบ้านมา ก็เนี่ย ว่าจะเอาเนี่ยมาตั้งคราฟไอ้เหี้ยเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ นั่นแหละ ก็เอามาตั้งหน้าบ้าน ใช่ ที่ผมคิดไว้นะ เดี๋ยวผมจะเอารั้วมากั้นไว้ ก็เลยกลับไปคราฟรั้ว รั้ว เออ โอเค นั่นแหละ ก็ กลับมาคราฟรั้วสักหน่อย นั่นแหละท่านผู้ชม ก็คราฟไม้ธรรมดาออกมา แล้วก็ ทำเอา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 กูร้อนตอนนั้นอะร้อนนะครับท่านผู้ชมตอนนั้น ก็เนี่ยได้ไม้มา เอาสักหกสิบสี่แล้วกัน อืม ก็หลังจากนั้นก็เอามาทำเป็นรั้วนะจ๊ะ แหมใครๆก็ทำได้ ผมเชื่ออย่างนั้นนะท่านผู้ชม โอเค ได้มาหกสิบสี่กับอีกสามสิบสองก็เปล่า นั่นแหละ ก็เอามาปักไว้ตรงหน้าบ้านนะ ให้มันดูสวยๆอะนะมั้ง มั้ง สวยในแบบผมละมั้ง <laughs> โอเค ได้แหละ เออ แล้วก็เอาไปปักอีกฝั่งหนึ่ง ทำให้มันเหมือนกันอะ ให้มันดูแบบ ลก ลกอะ เออ แบบดูลกๆอะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่มีใครสร้างบ้านรกเท่าผมแล้วแหละ ให้มันดูรกๆ ให้มีดีเทลสักหน่อย อาจจะไม่สวยหรอก โอเค ตรงนี้ก็น่าจะแปลกเพื่อนหน่อย <laughs> ทำขึ้นมาแบบแปลกๆ อ่ะฮะ นี่ก็ส่องหัวเล่นๆ คือทุกคนครับ มันเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ คือพอดีว่ากูจะกลับไปคราฟขวานไง เนี่ย ดูนะ ไอฉากคราฟขวานเนี่ยแหละ แม่ง ทำเอากูหลอน ใช่ ท่านผู้ชมเห็นข้างขวาไหมครับ มันคือไม้สติ๊กแบบยาวอะเปล่า สติ๊กยาวเขาเรียกอะนะ แล้วกูก็เอามาทำไมเนี่ย โอ้โห คือตอนจังหวะนั้นคือโง่อะ ความที่กูแบบ แม่งคนแก่ขี้ลืมอย่างนี้แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมภาพมุมสูงแล้วกัน แม่ ในจังหวัดที่กำลังจะสร้างคอก แล้วก็ได้ยินเสียงพวกพาราไซต์นั่นแหละ ก็เลยคิดว่า จะลงไปกำจัดมันซะหน่อย แม่งรำคาญเหลือเกินร้องอยู่ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปกำจัดมันเลยดีกว่า น่าว่าแน่นอนเลยท่านผู้ชม ผมว่าใช่ ไอ้เชี่ยไม่กล้าลงไป กลัวนะเนี่ย ตายเป็นตายอะท่านผู้ชม มึงรำคาญถึงเชี่ยนี้มาก ถ้าไม่ทัน นะ อาจจะลกลักหน่อย เสียงมันใกล้มาก โอ้โห โอ้โห ไอ้ <laughs> คนละตัวกันแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมันโอ้ไอ้เหี้ย เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้มันคนละตัวครับท่านผู้ชม อันนั้นไม่ใช่ เฮ้ยมันใกล้มากอ่ะ เนี่ย มันมันเหมือนมันร้องบนหัวผมเนี่ย ช่างแม่ง โครงการเนี้ยไอรอน ฐานก็สำคัญสำคัญหมด ง่านะไอ้เขียว กูตายฟรีเชี่ย อุดไว้อุดไว้อุดไว้ <laughs> ไอ้เหี้ยแหวงตัวเอง เออเดี๋ยวตัดไม้นั้นต้องตัดไม้เพิ่มเยอะเยอะมากต้องใช้เยอะ ไปต่อกัน อี พี หน้าแล้วกันนะ ไม่มีอะไรช่วงนี้แบบอยากสร้างบ้านเหมือนกันแหละ มาก็ค่ำแล้วเชี่ย แค่มาก็ค่ำแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดดูดิ อ่ะเก็บตรงนี้ อืม แม่ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่ผมถมดินเนี่ย ผมก็เกิดความหลอนมา เพราะไม่รู้เจอเสียง อะไรออกมา เหมือนมันเสียงปลุกอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเสียงอะไรนะ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะจ๊ะ เฮ้ย เสียงเชี่ยอะไรอีกแล้วเนี่ย แม่ ในชีวิตจริงก็ขี้หลอนอยู่แล้ว แม่งในเกมยังมาเป็นคนขี้หลอนอีก <laughs> แม่งเอ้ย เนี่ย ในขณะที่ถมดินก็หันซ้ายหันขวาขึ้นหน้าขึ้นบน <laughs> มองหาดูว่ามันเป็นเสียงเชี่ยอะไร จนปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไร นั่นแหละ <laughs> โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทำคอกเสร็จแล้ว นะคอกในจินตนาการของเรา ก็ไปลากวัว ตอนแรกก็กะว่าจะลากวัวมาอย่างเดียว แม่งแต่ดันติดแกะมาด้วย ก็เลย เอามาแม่งเลย ก็คือ three in one เอ้ยไม่ใช่ two in one <laughs> โอเค ก็ลากมันมาให้หมดเลย เนี่ย ไอจังหวะเนี่ย ผมคิดว่า เออ จะไปหาแกะสักตัวหนึ่งเพื่อมาผสมเพื่อมาผสมพันธุ์ใช่ใช่นั่นแหละ ก็คิดไปคิดมา มันจะมืดแล้วอะแล้วแบบขี้เกียจ ไปสู้กับพวกพาราไซต์อะ คือแบบอาวุธเรา มันไม่ค่อยพร้อมขนาดนั้นอะแล้วพาราไซต์แม่งไอ้เหี้ยแข็งแกร่งอะ โอเค ก็เลยได้แค่เนี้ย เท่าที่ได้แล้วกัน นะ โอเคท่านผู้ชมครับ ก็หลังจากลากเข้าเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม